บัดนี้เป็นวันที่สิบห้า บัดนี้เป็นวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ของข้าพเจ้า ขอถวายของข้าพเจ้าชื่อนางสาว SUKANYA กุลพาที ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวะเคสุอัตตลคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุราชาสา สุนันตุสักขโมคทังสักเคกาเมจรุเปคิริสารตเถ จันตาลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจาคาเมจรุวนาคาเหเนเคหาวัตถุมิเขตเตภูมาจยันตุ เทวาชลธาราวิสเมยัคขคันธพนาคา ตินทันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนกาโรอยัมภทันตา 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 บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ บทที่สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปถา พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควา สักเกสุวิลาวิหารติ กัปปิลวัตถุสเมวหามเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพวะอาราเตหิทัสหิจาโลกัตถาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัจจะ อัฏฐโขจตุนังสุทาวสกายิกานังเทวนังเอตทะโหสิ อยังโขภควาสักเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิงมหานเมมะมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะระหันเตหิทัสหิจาโลกัตถาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะยันโนนะ มายัมปิเยนะภควาตนุปสังเกเมยามะ อุปสังกมิตวาภวะภควโตสันติเกปัจเจกวคาถาภาเสยมติ อาทาโขตาเทวตาเสยยถาปินามา นามะพลวาปุริโสสมิชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสามิเชยะเอวเมวะ สุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควันโตปุระโตปตุระหังสุ อาทาโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอัฏฐังสุ เอกามันตังทิตาโขเอกา เทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมายมหาสมโยปวนัสมิง เทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะปปาราชิตัง ตะสังคันติอัตโขอปาลา เทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตละภิกขโว สมัทหังสุจิตตังอัตโนอจุอุชุกมังกังสุสารถีวเนตานิคะเหตวาอินทริยานิลักขันติปฏิพันธิตาติ อาทาโขปาลาเทวตาภควันโตสันติเกมะอิมะสันติเกอิมังคาถังอปาสิเชตวาปริขีลังเชตวาปริคังอินทริขีลังโอหะจมัตเมชัย โอหะจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุ มะตาสุตันตาสุสุนาคาติอัตโขปาลาเทวตาภควันโต สันติเกอิมังคาถังอปาสิเยเกสิพุตังสรนังคตาเสนาเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะ มนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขปาลาภิกขุอมเตสิเยปุเยนะสภิกขเวทัสเสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตละเอตละปะ เอตปะละเมยามะเยวะ เทวตาสนิปติตาเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาค อนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละเมยวะ เทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหัง เอตละหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิกิจกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตัง สุนาถาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควันโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจา สิโลกมนุสกสามิยัตถภูมังตทัสสิตาเยสตาคิริขพลังปยิตตาสมาหิตาพุโทสิหาวาสันลินา โลมหังสาพินะสีสัมพุโน โอทาตมนะสาสุทา วิปัสสนมะ นาวิลาภิโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขเวเตจะสามจะอปอาตปมะกรุงสตวาพุทธศาสาสนัง เตสัมปาตุละหุยานัง อมนุสานะทัสนังอปเกสตามัทังขุง สหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสาสานังอมนุสานะมัทัสสุงอปเกนันตมัทังขุงสทิสาสัพพาพุทธาอาหุง ตันจะสัพพังอภิญญายาวิวากิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิ คิลาหิอนุปปโส สัตตสหัสสาวยักวายะขายภูมากัปปิลวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสวัติงวนังเสสหัสสาเหวตายักขานานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน โมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสวัติงวนังสัตตาคิลาติสิหัสสายักขานานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน โมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสวัติงวนังอิเจเตโสคัสสหัสสาวายักขานานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน โมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสวัติงวนังเวสามิตาปัญจสตายักขานานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน โมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสวัติงวนังกุมพิโลราชหิโกเวปุลสานิเวสนังพิโยนังสตสหัสสังยักขานังปยิรุปัสสติกุมพิโลราคะราชคหิโกโสปาคาสวิติงวนังปุริมันจติสังราชาทัตตลัตโถปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสโส ปุตตปิตัสสะภาโวอิทานามามาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสวัติงวนัง ทักขินันจาทิละทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมภาทานังอธิปติมหาราชายสัสโสปุตตปิตัสสะภาโว อิทานามามาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโน โมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสวัติงวนังปัจจิมันจาทิสังราชาวิรุณปักโขสัพสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสโสปุตตปิตัสสะภาโวอิทานามามาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสวัติงวนังอุตตันตลัญจาทิสังราชากุเวโรตปสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสโสปุตตปิตัสสะภาโวอิทานามามาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสวัติงวนัง ปุริมาทิสังทตาลัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจจิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตลังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทลมนาอัตถังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังกมายาวิโนทาสาอาคูปัญจานิกาสถามายากุเตนเวเตนวิภูจาวิภูโตสหะจันทโนกามเสโทจันกินุคันโทนิคันทุจะปนาโทโอปโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตาเสโนจะคันทโพนาโคราชาสโมสโภ อาคูปัญจสิโสเจวะติมพิโลสุริยวจสาเอเตจันเยจะราชโนคันธภาสาราชุพีโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสวัติงวนัง อาคุณอัฏอาทาคูนาสภานาคาเวสาลสหตชกากัมพลสัตตลาอาคูปยาคาสายาติพิยามุนาทตลัทธาจะอาคูนาคายาสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสวิติงวนังเยนานาคาราเชสหสาสหหารติทิพาทิชาปักขิ วิสุทธจักขูเวหายสาเตนวนามัชชปัตตาจิตลาสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคะราชาน นะมาสีสุปันนโตเขมมกาสิพุทโธสนาหิวาจหิอุปยันหายันตานาคาสุปันนาสรณะสารณะมะกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเต อิทมันโตยัสสสิโนกากาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคสาเวปจิติสุจิติจะ ปหาลาโทนะโมจิสหสตัญจาภลีปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสนหิตวะภลิงเสนังลาหุพัทธมุปะคมุงสมายโยธานิพันทันเตภิกขุนังสวัติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคโมวรุณาวรุณาเทวาโสมาจยัสสะสหเมตตากรุณากยิกาอาคูเทวา ยัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพ นานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสวัตติงวนังเวนโทจันเนวา สหลีจะอสมาจะทุเวยามาจันทสุปนิสาเทวาจันทโมมาคูปุริคิตาสุริยันสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุริคิตานักขตานิปุริคิตวาอาคูมันทวาลหากาวสุนังวสวุสุวสโวเสโทสักโกปาคัสปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกขุนังสวัตติงวนังอาทาคูสาคูเทวาชลามะคิละคิสีละขาลิวาอลิตกาจะอโลชาจะอุมาปุพานิพสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอนิชกาสุเลลยุจิลาอาคูอาคูวัสวะเนสิโนเททัสเสเตทัสทากายา สัพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสวัตติวนัง สมานา มหาสมานา มนุสสามนุสตมา ขินทาปทุสิกาอาคูอาคูปะมะ โนปทุสิกาอาทาคูหรโยเทวา เยจะโลหิตาวะ เยจะโลหิตา วาสิโนปราคามหาปราคาอาคูเทวายัสสสิโน ทัสเสถาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสวติงวนัง สุกากรุมาอนุลาคูเวคณสาสหะโอทาตะไคหาพโมขาคูเทวา วิจักขณาสถามัตตาหาลัคชา มิสกาจยส ยัสสิโนธนยังอาคาปชุโนโยทิสาภิวัสสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังโสติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจยัสสิโนสัมพิตกาลามะลามะเสถาโชตินามาจะอสวา นิมมานรติโนอาคูอัฏฐา อาทาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสทากายา สัพเพนานาตวะนานาตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสวัติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานาตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันสุงเยจันเยทัสสทิสาสหป ปวุฒชาติมะขีลังโอคตินะมนะมัสนาสวังทักขีโมคตลังนาคังจันทังวะอิสอสิตาติตังสุภามาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมันโตสหสันนังกุมาโรสติโสจะโสปาคาสวิติวนังสหัสสะพามโลกานังมหาพามพิติทติอุปปันโนชุติมันโต พิสมากายโยยัสสิโสทัสเสถาอิสระอาโคปัจเจกวะขสปัจเจกวะสวัตติโน เตสัญจมัชชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพ อภิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมะละเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสาบันทิยังเอถะคันหัตถาพันธถาลาเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเทระปริวาเลถะมาโวมุนจิตถาโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหเสนังอัปปะอเปเสอเปเปสยิปนิตาตละมหัจจะสลังคตวาเพละวังยะถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุ ปัจจุทาวติ สังคุโทอาสยังวิวัสเสวเสตัญจาสพังอภิญญายาวิวักิตวานาจักขุมาตัตโตอมตะยิสัทธาสาวเกสาสเนรเตมาลาเสนาอภิกันตาเตวิชานันถาภิกขโวเตจะอาปมะกรุงสุตวะพุทธัสสะ ศาสนังวีตละมะเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสัพพุเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทที่แปดบทสวดธรรมจักรวัตตสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาพลานาสียังวิหรติอิสิปเตนิมิคัตเยตตะละโขภควาปัจจิวะคเยภิกขุมเตสีเทมเมภิกขเวอันตาปัปพชิเตนะนาเสวิตพายโยจายังกเมสุขามาสุขาริ ลิกานุโยโคหิโนคัมโมปะ ปัทุชนิโกอนาริโยอนัสตตสานิโต โยจายังกอัตตกิลมัทานุโยโคหิโน ทานุโยโคทุกโขอนาริโยอนัตตสนิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปัปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานการณีอุปสมยะ อภิญญายะสัมโพธายานิพพานายะสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานการณีอุปสมยะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายาเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยติทางสัมมาทิฏฐิสัมมากัมมันโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานการณีอุปสมยะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนาภิกขเวอิทุกขังอริสัจจังชาติปิทุกขาชาลิปิทุกขังมรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทโวมนัสสุปยาสาพีทุกขาอัปเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปัจฉังนะละภติตัมปิทุกขังสังคิเตนะปัจจุปทานักขันธาทุกขาอิทังโขปนาภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันนันทิลาคสกตาตตลาตตลาพินันทินีเสยทิทังกามตัณหาภวติตัณหาวิภาวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรโทอริยสัจจังโยตตัสสาเยวะปัญหายะอาเสสวิราคานิโรโท จาโคปฏิ นิสักโคมุตติอลาอะอนาลโยอิทังโขปนะภิกขเว ทุกขานิโรธาคามินิปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอัตถังคิโกสุ อัตถังคิโกมัคโคเสยติสังทังสัมมาทิฏฐิสัมมากัมมันโตสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทัง ทุกขังอริสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิ อุทปฏิตังโขปนิทังทุกขังอริสัจจังปริญเยตยันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิ วิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขังอริสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิอิทังทุกขานิสมุทโยอริสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริสัจจังปหาตพันติเมภิกขเวปุเพ อนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขสมุทโย อริสัจจังปหินันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโก อุทปฏิตังโข อุปติอุทปฏิอิทังทุกขานิโรโทอริสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขานิโรโทอริสัจจังสัจจิกาตพันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขานิโรโทอริสัจจังสัจจิกาตันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิอิทังทุกขานิโรธคามินิปฏิปทาอริสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโก อุทปฏิตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินิปฏิปทาอริสัจจังภาเวตพันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินิปฏิปทาอริสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโก อุทปฏิ ยาวกิวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริสัจเจสุเอวันติปริวัฏถังทวัฏสกลังยถาภูตังญาณทัสนังนะสุวิสัทธอโหสีเนวาตาวะหังภิกขเวสเทวกีโลเกสมาลเกส สภามเกสัสนพามนิยาปัจจายะสเทวมนุสายะอนุตตรัง สัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัจจยสิงยโตจักโขเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัฏถังทวัฏสกลังยถาภูตังญาณทัสนังสุวิสุทธังอโหสิอัตหัง ภิกขเวสเทมะเกโลเกสมาลเกสพามะเกสัสสนพามยยาปชายะสเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจยสิงญาณัญจาปนะเมทัสนังอุทปติอากุมปะเมวิมุตติอายามันติมาชาตินาทิฐานีปุณพโวติอิธมาโวจะภควาอัตมนา ปัจจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมันสมันอิมันอิมัสมินจาปนะ เวยกาลนากัสมิงพัญญมเนอายสมันโตโกนทัญญาสาวิรชังวิตมะลังธรรมจักขุงกปติยังกินจิตสมุทยธรรมังธรรมสัมพันตังนิโรธาธรรมันติปวัตติปวัตติเตจะภควตาธรรมจักเกภูมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตังภควตาพาราณสียังอิสิปเตนิมิคตเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอปวัตติยังสมเนนวาพามเนนวาเทเวนวามาเรนวาเกนิ วาพามุนาวาเกนิจิวาโลกัสมินติภูมานังเทวนังสัทธังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาวิสุงจตุมหาราชิกานังเทวนังสัทธังสุตวาตาวติงสาสเทวาสัทธมนุสาวิสุงตาวติงสาวนังเทวนังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสาวิสุงยามานังเทวนังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสาวิสุงตุสิตานังเทวนังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวาสัทธมนุสาวิสุงนิมมานรตินังเทวนังสัทธังสุตวาปรนิมิตวสัพสวัตติเทวาสัทธมนุสาวิสุงปรนิมิตวสาวัตตินางเทวาสัทธังสุตวาพมกายิกาเทวาสัทธมนุสาวิสุง เอตังภควตาพาราณสียังอิสิปติเนมิคัตเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติ สมเนนวาพามเนนวาเทเวนวา มาเลนวาพามุนาวาเกนิจิวาโลกัสมิติอิติหะเตนะเขขะเนนะเตเตนะมุหุเตนะยาวะพามโลกาสัทโทอภุคัตคัจฉิอยัญจะทัสสะหสีโลกธาตุสังกปปิสัมปกัมปิสัมปเวทีอปายมาโนโอจาโกโลโอภโสโลเกปตุละโหสิอติกัมเมวะเทวนังเทวานุภาวังอัตโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโตโพโกนทัญโยติอิติหิหังอายสมันโตโกนทัญญาสะอัญญาโกนทัญโยเตวะนามังอโหสิติ บทที่เก้าพุทธานุสติ อิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโน สุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทมนุสานังพุทโธภควาติ บทที่สิบธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิปโพวินยูหีติ บทที่สิบเอ็ดสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะติทางจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสาภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโย อัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบสองสักตวาสักตวาพุทธรัตนังอุสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตชนะโสตินานัสสตุปัทวาสัพเพทุขาอุปาสเมนตุเตสักตวาธัมมารัตนังอุสถังอุตมังวรัง ปะหิปริคาหุปัสมานังธัมมเตชนะโสตินานัสสตุปัทวาสัพเพพยาอุปสเมนตุเตสักตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตชนะโสตินานัสสตุปัทวาสัพเพโลคาอุปสเมนตุเต บทที่สิบสามพระคาถาชินบัญชรนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ชยสานคตาพุทธาเชตวามรังสมหานังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสเพปฏิตาไมหังมัทเกเตมุนิสราสีเสปฏิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปริโตไมหังอุเลสัพพคุณกาโลหัตเยเมอนุรุโทสารีปุตโตจัตทักขิเนโกนทัญโยปิติปาคัสมิงโมคคัลลโนจวามเกทักขิเนสมเนไมหังอาสุงอนันทลาหุลา กัสสโปจมหานโมอุภาสุมมโสตเก เกสโตปิติภาคสมิงสุริโยปภังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตวัตโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณกาโรปุณโนอังคุริมาโลจาอุปาเลนะทสีวลีเถระปัจจอิมีชตานาลาเถติลกามะมะเสสาสิติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอตาสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาศิลเตเชนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทากิเนเมตสุตกาทะคังปัจโตอาสิวเมอังคุลิมาลกังคัตโมลปริตัญจะอาถานาทิยสุตกัง อากาเสชชนังอาสิเสสาปกาลิสันติตาชินานาวรสัญยุตตา สัตตปากาลลังกตาวาตปิตาทิสัญชาตาภิลายัมตุปัทวาอาเสสาวินยังยันตุอานันตชินเตสาวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธพัญชเลชินปัญจลมัตยัมหิวิหารันตังตัง วิหารันตังมหิตาเลสัทธาปะเลตุมังสัพเพเตมหาปริสาสภา อิเจวะมันโตสุโคโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะ ธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธรรมานุภาวะปริโตจารามิชินะปัญชเลติ บทที่ยี่สิบ บทสวดพาหุมหากาพหุงสาสามามินิมิตสาวุธันตังสีเมฆาลังอุทิตโคนัสเสนมลัง ทานาติธรรมวิธินาชิตวมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตเชมังคลานิ มาลาติเลกมพิยุติสัพพลติงโกลัมปนาคาวกมัทถายะขัง ขันติสุทันตาวิธินาชิตวมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตเชมังคลานิ นาคาคิลิงคชวลังอติมัตตภูตังทาวาคิจักกวัสนิวัสธารุนันตัง เมตัมภูเสกาวิธินาชิตวมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตเชมังคลานิ อุคิตะขะคามาติหัตถาสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตัง อิติปิสังคตมโนชุติวังมุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตวานะกัตถโมทลังอิวาคพีนิยาจินจายาทุทธาวจนัง ชนกายมัชเชสันเตนะโสมาวิธินาชิตวมุนินโทตันเตชะสาโพตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายามติสัจจักวะเทกตุงวาทาพิโรปิตมะนะปิตมะนังอติมัตตปุตัง ปัญญาปฏิปัจจริโตชิตวมุนินโทตันเตชะสาโพตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชคังวิบุตถิมเหถิงปุตเตนะเถระภุชเคนะ ธรรมปยันโตอิทูปเทสาวิธินาชิตวมุนินโทตันเตชะสาโพตุเตชยมังคลานิ ทุกาหะทิฏฐาภุชเคนะสุทัตถหัตถังพรหมัง วิสุทธิชุติมิทธิภกาพิธานังญาณาคเทนะวิธินา ชิตวมุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอัตตคาถายโยจโน ทินาทิเนสเตมตันทีหิตวาเนเนนะ หิตวานะเนกวิธานิจุปัฏฐาวานิ โมขังสุขังอธิกเมยานโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโทหิตายะสัพพปนินาง ภูเลตวาปรามีสัพพาสัมปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสวัชเชนะโหตุโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตพุทธยามุเลสักยานังนันทวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชมังคะเลอปาราชิปัตตังลังเกสิเสปทาวิปกเลอภิเสเกสัพพพุทธานัง อัคคปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลัง สุปปภาตังสุหุทิตังสุกโนสุโมโตจะสุยิถัง พมจริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินาปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิ กัตตวานะลภัตเทปทักขิเนภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต บทที่สิบห้าปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีตุเปกะเลโพธิกะเลตหิงตหิงตาธรรมไทนะภาวันตุปุริชิตาสถิงกโลเตทาวิหารมันทะเลเทราจะมัจจานวกาจะภิกขวูสารามิกาปนาทานาปฏิอุปสกาคามาจะเทสา นิคามาจะอิสราสัปปนาภูตาสุขิตาภวันตุเตสะ ชลาภูชาชลาภูชาเยปิจะอันธมสัมภวาสังเสทชาตาอัทวูปวะ ปะปาติกานิยานิกังธรรมวลังปฏิจเตสัมเพปีทุกขสะกโรนตุ สังขยังจตุจิลังสตังธัมโมธรรมทราจัปปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัตธัมโมสัมเพปิสัมธรรมจริโนวุทิงสัมปปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปัสสนาโหตุสัพเพปิปนิโนพุทธศาสเนธัมมาสะทารังปเวจโตกาเลเทโวปวัส ปวัสตุวุฒิภาวยะสัตตานังสมิทังเนตุเมทะเนงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรักขันตุปุตตายะปุตตะกังเอวังธัมเมนะมราชโนปชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบหกเทวกาเทวตาอุยอุยอุโยชนคาถาบทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจานิทุกขพยาปตาจานิพยาโสกปัตตาจานิโสกาสโหตุสัพเพปิปนิโนเอตาวะเอตาวตาใจอเมหิสัมพันตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวนุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยาทานังทาทันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทาภวะภาวนาพิรตาหุนตุข้าจันตุเทวตาคตา บทที่สิบเจ็ดสมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัทธธรรมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกยันปัจเจกานันจะยังพลังอาหารตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอาหารตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอนันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอนันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอนันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอนันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียร อานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าถูกพ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตาเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูสิบแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ